ดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันนงรักสวนพันธ์และทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับการสีข้าวด้วยครกสีค่ะ ที่กลุ่มข้าวซ้อมมือค่ะ
ซ้อมมือ
นาลิงสองเกาะ ตำบลควนโส อำเภอควนเนียง จังหวัดนครจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้มีเทคนิคการสีข้าวแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน มาเผยแพร่ในเว็บรักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา วันนี้คุณพี่ฉลวยคงสมค่ะ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฉลวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะทำข้าวซ้อมมือมากี่ปีแล้วคะ
ทำข้าวซ้อมมือมาก็ หกปีกว่าแล้วค่ะ
หกปีกว่าแล้วนะคะ การสีข้าวด้วยครกสีอะค่ะ เทคนิคการ การสีอะค่ะ มันมันมันมีข้อดียังไงอะคะ
ข้อดีคือเอ่อจมูกข้าวพวกนี้เขาจะติดกับ
ข้าว
เมล็ดข้าวอยู่ค่ะ
เมล็ดข้าวอ๋อ
ถ้าเราขัดลงสีเนี่ยจมูกข้าวเนี่ยมันจะก็จะหายไปกับพวกลำพวกนี้ค่ะ
มันมันหลุดไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ยากไหมคะการ สีข้าวด้วยครก
มันก็ไม่ยากค่ะเพราะมันเป็นภูมิปัญญามาตั้งแต่ แต่เดิมอะค่ะ
อ๋อ ขั้นตอนการสีอะคะทำยังไงเอ่ย ไหนพี่ฉลวยลองแนะนำนิดนึง
ก็ ตัดข้าวแล้วก็เอามาตากก่อนนะคะตากแดดก่อนหนึ่งหนึ่งวันแล้วก็เอามาสี
อืม แบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยนี่นี่นี่คือข้าวที่
ใช่ค่ะ นี่คือข้าวเปลือกที่เราตากแล้วอ่าแล้วก็เอามาใส่ในครกสีนะคะ
อ่า อ๋อ ใส่ใส่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้น
จากนั้นเราก็ก็สี
อื
อ่า
ม
นะคะ
อ๋อ มันจะออกมาด้านนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อ นานไหมคะกว่าจะหมด
มัน ก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะ
อืม ครกไอตัวนี้ประมาณกี่ชั่วโมงหรือว่ายังไงคะ
ธรรมดาเราจะสีครกตัวใหญ่แต่นี้ตัวนี้คือเราจะโชว์อะค่ะสาธิตโชว์
อ๋ออันนี้คืออ่าค่ะสาธิตโชว์โอเคค่ะ จากนั้นได้แล้วจะเป็นยังไงเอ่ย จะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ เหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้นี่
อันนี้คือเกรบ
อืม อันนี้นี่เป็นแกลบที่ส่วนที่เรา
ออกไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้เราเอาไปทำยังไงต่อ
อันนี้เราก็ใช้กระด้งฝัดนะคะ
อ๋อ ใช้กระด้งฝัดอีกทีนึง
ค่ะเพื่อจะคัดแยกนะคะคัดแยกตัวนี้
แล้วจะได้ตัวไหนเอ่ย อ่า เอามันแยกออกจากกัน
อ่าใช่แล้วก็เราจะ
ค่ะ
ออกมาเป็นข้าวกล้องแบบนี้
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจะเป็นข้าวกล้องลักษณะนี้ นี่ถุงละกี่กิโลคะเนี่ย
หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโล จำหน่ายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
กิโลละห้าสิบบาทค่ะ
ทำนาเองด้วยใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีข้าวไม่ง่ายเลยนะคะ การสีข้าวด้วยครกสี
ค่ะ ใช่
ค่ะ ภูมิปัญญาดั้งเดิมเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ต้องขอขอบคุณพี่จรวยเป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวการเกษตรดีๆอย่างนี้สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ